สวัสดีครับ วันนี้พามาดูรถไถครับจอห์นเดียร์ครับเอาใจสายเขียว นะรถไถจอห์นเดียร์ครับ กับงาน ยกร่องมันครับผม รุ่น 5045D ครับ ดูด้านหลังครับสังเกตไหม มี ถุงถ่วงน้ำหนักด้วยแล้วก็ เป็นตัวปาดครับ ทำจากไม้เลยเห็นไหมครับปาดดิน โอ้สุดยอดครับเทคนิค นะดินเป็นดินทรายครับสวยๆเลยเนี่ย ที่เห็นนี่เป็นเม็ดๆนี่เป็นปุ๋ยนะครับผม นะ แล้วก็ไถกลบเลย ไถยกร่องมันครับ มาแบบทั้งฝุ่นเลยครับ ขนาดฝนตกนะ ฝนตก 2-3 วันเลยครับ ฝุ่นยังเยอะขนาดนี้เลย เต็ม ผมต้องหลบอ่ะ 5045D ครับน่าจะ45แรงม้านะ3สูบครับ จอห์นเดียร์ เอาใจคนชื่นชอบรถไถรถ tractor ครับ มาสีแบบผู้ดีผู้ดีครับสีเขียว สลับกับเหลืองครับ ให้ดูสัก อีกสักรอบเนาะ ด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหลังเขามีตัวถ่วงด้วย เป็นผานคู่แล้วก็ อยากให้ดูนะครับเห็นไหมจะเป็นไม้ครับเอาไว้ปาดครับผม เป็นท่อนไม้ครับ มาดูร่องมันครับ ว่าจะสวยขนาดไหนดู นี่ นี่ผมว่าจะเข้าไปดูมัน สวนมันครับ ฝนตกมาเมื่อวานนี่แหละ น่าจะได้ ขุดละเก็บกู้ครับเอาไปขายครับ ผ่านมาเจอรถไถจอห์นเดียร์พอดีเลย ก็เลยนำมาฝากครับผม ส่วนเรื่องสเปควันนี้ไม่ขอคุยเนาะให้ดูการทำงานครับผม ดูการทำงานครับ จอห์นเดียร์ครับ เจ้ากวางกระโจน ซูมเอาเลย ตามไม่ทัน โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับดูได้ทั้ง2ช่องทางทั้ง แฟนเพจ chanawan จัยมันรักแล้วก็ YouTube ช่อง chanawan ครับผม